นายพลญี่ปุ่นอ้างเชลยแถบเมืองกาญจน์ตายเยอะเพราะ อหิวาต์ ใช่ว่าญี่ปุ่นไร้มนุษยธรรม นายพลนากามูระผู้บัญชาการกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทย อ้างระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองเชลยศึกเมืองกาญจนบุรีตายเยอะเพราะ อหิวาต์ หาใช่เพราะ ญี่ปุ่น ไร้มนุษยธรรม ก่อนหน้านั้นเมื่อข้าพเจ้าได้ฟังข่าวว่ามี อหิวาต์ระบาดที่บ้านนิเถข้าพเจ้าก็ได้ไปพบกับนายกพิบูลสงครามที่ทำเนียบสามัคคีชัย มีเสนาธิการยามาดะติดตามไปด้วย นายพลนากามูระเข้าพบจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบสามัคคีชัยเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เมื่อข้าพเจ้าได้รายงานข้อเท็จจริงที่น่าเศร้าใจนั้นแล้ว นายกพิบูลสงครามได้แสดงอาการตกใจบอกว่าเขาจะให้ความร่วมมือทุกอย่าง ขอให้พยายามอย่างดีที่สุดและทางฝ่ายไทยได้ประกาศเขตโรคระบาดตั้งแต่กาญจนบุรีไปทางทิศตะวันตก และตั้งด่านตรวจโรคในเขตจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นด้วย ทำการตรวจตราอย่างเคร่งครัดและได้ออกคำสั่งให้ฉีดยาป้องกันแก่ประชาชน ข้าพเจ้าได้ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจที่โรงพยาบาลชั่วคราวของผู้ป่วย อหิวาต์เชลยศึกในเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นเดือนที่มีผู้ป่วยสูงสุด แต่ก็ได้เสียใจว่ามีคนตายถึง ห้าพัน กว่าคน และเกือบทั้งหมดนั้นเป็นเชลยศึกและกรรมกรมลายู สิ่งที่กล่าวมานี้กลับกลายมาเป็นหัวข้อในการโฆษณาของฝ่ายตรงข้ามว่า ญี่ปุ่น ไร้มนุษยธรรม ผลที่สุดหลังสงครามยุติแล้วมีนายทหารญี่ปุ่นถูกจับกุมในฐานะอาชญากรสงครามและถูกประหารชีวิตไปเป็นจำนวนมาก เรื่องนี้น่าเสียใจอย่างยิ่งข้าพเจ้าขอแสดงความระลึกถึงต่อผู้เสียชีวิตทั้งหมดในโอกาสนี้ด้วย